ปักเสียบไปเลยนะคะ นี่ แบบนี้แล้วค่ะ เอาลงแบบนี้นะคะ นี่ ลงไปเลยค่ะ นี่ กดลงค่ะ ให้มันแน่นนิดนึงค่ะ สวัสดีค่ะ มาพบกันกับพอลลี่ที่ช่องเกษตรโลบาล Channel ค่ะ วันนี้พอลลี่จะพาเพื่อนๆนะคะ มาปักชำสะระแหน่นะคะ นี่เลยค่ะสะระแหน่พอลลี่ที่จะมาปักชำในวันนี้นะคะ สวยงามมากๆเลยจ้า นี่นะคะ ช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่หน้าหนาวพอดีนะคะ เราก็จะปลูกผักกินเองค่ะ เพื่อนๆนะคะ ไปรับชมวิธีการปักชำกันเลยจ้า ค่ะ วิธีเลือกนะคะ เลือกก้านที่ แก่ๆนะคะเนาะ เดี๋ยวเลยค่ะ เพราะว่ามันมีทั้งอ่อนและทั้งแก่นะคะ เพื่อนๆ เราต้องเลือกเอานะคะ แบบนี้แก่ค่ะเพื่อนๆ แบบนี้ปักชำได้นะคะ ประมาณนี้ไหมเนี่ยรากของเขาก็ออกตรงนี้ค่ะ มันไม่สวยก็เด็ดออกได้เลยนะคะเพื่อนๆ เด็ดตรงนี้เลยค่ะ เด็ดใบออกได้เลยจ้า นะคะ เห็นไหมคะ รากมันนะคะ แล้วก็ ตัดยอดทิ้งนะคะ ประมาณนี้ค่ะ ตัดออกเลยจ้า ไม่ต้องเก็บไว้ค่ะ นี่ ประมาณนี้ค่ะเพื่อนๆ นะคะ อ่อนๆไม่ต้องเอาค่ะ เอาแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ เห็นไหมเนี่ย รากของเขาก็จะออกมาแบบนี้แหละค่ะ ใบตรงนี้ก็เด็ดทิ้งเลยจ้ะ ไม่ต้องเอาค่ะ นะคะ แล้วก็เด็ดตรงนี้เลยจ้ะเพื่อนๆ นี่ค่ะ ง่ายนิดเดียวเลยจ้ะ นะคะ แบบนี้ก็ได้ค่ะ นี่ เด็ดออกค่ะ นี่ก็ ตัดตรงนี้เลยจ้ะ นี่ แบบนี้นะคะเพื่อนๆ นี่นะคะ ปักชำง่ายค่ะนะคะ ติดง่ายมากๆเลยจ้า ไม่ตายค่ะนะ แบบนี้นะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆนะคะ ได้เท่านี้ค่ะนะคะ เราจะเลือกเอาที่แบบ แก่ๆนะคะ แก่ประมาณนี้ค่ะนะ นี่นะคะ ยอดก็เด็ดทิ้งนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็นี่ อันนี้ก็เอาไปกินได้นะคะ เนี่ยสวยๆทั้งนั้นเลยจ้ะ เอาไปกินค่ะ โอเคค่ะเพื่อนเราไปปักชำกันเลยจ้า ค่ะ พอลีก็จะเอามาปลูกตรงนี้นะคะ <laughs> เพื่อนๆนะคะ อยู่ในเข่งของฝรั่งนะคะ นี่ต้นฝรั่งค่ะนะ ต้นฝรั่ง นี่เราก็จะมาปักชำมาตรงนี้ค่ะนะที่ว่างๆแบบนี้นะคะเพื่อนๆสามารถที่จะเอาผักต่างๆที่เราชอบปลูกเอาลงได้เลยนะคะ เพราะว่าที่มันกว้างมากเลยนะจ๊ะ นี่นะคะวันนี้เราก็จะเอาสะระแหน่ลงตรงนี้ค่ะนะปักชำตรงนี้เนาะ ข้างๆก็เอาลงแล้วนะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็จะเป็นผักกาดหินนะคะพอดีเอาลงแล้วค่ะ นะคะ กำลังออกหน่อแตกหน่อออกเยอะมากเลยจ้ะสวยๆทั้งนั้นเลยจ้า นะคะ นี่นะคะโอเคค่ะเพื่อนๆเรามาปักชำ สะระแหน่กันเลยจ้า นี่ พร้อมแล้วจ้า ง่ายมากค่ะปลูกง่ายกินง่ายค่ะปลอดภัยดีค่ะ ไม่มีสารพิษเนาะปักเสียบไปเลยนะคะ นี่ แบบนี้แล้วค่ะเอาลงแบบนี้นะคะนี่ ลงไปเลยค่ะ นี่ กดลงค่ะให้มันแน่นนิดนึงค่ะ ประมาณนี้นะคะ พอสักหน่อยเขาติดก็งามนะคะมันจะออก แตกกิ่งออกนะคะ แตกกิ่งแตกยอดออก เสียบลงไปแล้วจ้าเพื่อนๆเสียบแล้วก็กดลงนะจ๊ะ แค่นี้ละค่ะ ปลูกง่าย นะปลูกให้เต็มเลยค่ะ แล้วก็กดลงแน่นๆเนี่ยนะคะ ปักชำเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเพื่อนๆจากนั้นเราก็รดน้ำได้เลยจ้า รดให้เปียกๆเลยนะคะชุ่มๆเลยจ้า เสร็จเรียบร้อยค่ะวิธีการปักชำสะระแหน่นะคะง่ายมากๆเลยค่ะเพื่อนๆ เพื่อนๆสามารถนะคะปักชำได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็เพียงเท่านี้นะคะก็ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะช่องเกษตรโลบาล Channel ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ